บริษัท CATV ประเทศไทยจำกัดมหาชน สาขาสมุทรปราการ ร่วมกับ บริษัทสาครเคเบิลจำกัด บริษัทสาครเคเบิลทีวีเน็ตเวิร์กจำกัด เสนอรายการ วันละท่า 5 นาที
สวัสดีครับ พบกับรายการวันละท่า 5 นาทีนะฮะซึ่งจะเป็นรายการสอนศิลปะป้องกันตัว ซึ่งเป็นมวยไทยคาดเชือกสมัยโบราณ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะฮะว่า ศิลปะแขนงนี้นะฮะได้ถูกลบเลือนไป เนื่องจากว่ากติกาที่ใช้ในเวทีปัจจุบันนี้ ได้มีการห้ามการใช้ลูกไม้แม่ไม้ในสมัยโบราณ ไม่ว่าจะเป็นท่าทุ่มทับจับหักนะฮะซึ่งเมื่อมีการห้ามแล้วก็ทำให้อาวุธของมวยไทยเนี่ยลดน้อยลงไปนะครับรายการนี้ก็จึงเป็นรายการที่สร้างขึ้นมาเพื่อต้องการที่จะอนุรักษ์ศิลปะ การใช้แม่ไม้ลูกไม้มวยไทยนะให้เห็นว่าของโบราณที่ใช้นี้ใช้ยังไงนะฮะซึ่งผู้ที่ร่วมแสดง ในรายการนี้นะครับ ก็จะมีคุณสุภโชค ลิ่วสกุลลุ่งโลจน์นะครับ คุณเบญจพลวงศาก้อและผมจิรประวัติแบบประเสริฐนะครับ ซึ่งจะมาแสดงวิธีการ ใช้ศิลปะมวยไทยการป้องกันหมัด ป้องกันเท้าป้องกันเข่าป้องกันถีบป้องกันเตะนะฮะว่าของโบราณเนี่ยเขาทำยังไงก็มีการทุ่มทับจับหักยังไง จับตรงไหนหักตรงไหนยังไงนะฮะมีการเหวี่ยงมีการทับยังไงนะฮะแล้วก็จุดสำคัญของร่างกายนี่มีตรงไหนยังไงมั่งนะครับ ซึ่ง ในวันนี้นะฮะผมก็จะขอแนะนำท่า ต่อไปนี้ครับ จะมีการท่าป้องกันหมัดอีกอันหนึ่งนะฮะคือยอเขาพระสุเมรเมื่อคู่ต่อสู้ชกขวามานะฮะให้เราก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าพร้อมกับย่อตัวลง เมื่อย่อตัวแล้วเนี่ยให้ยืดตัวขึ้นพร้อมทั้ง อัปเปอร์คัตขวาเข้าที่บริเวณปลายคางคู่ต่อสู้มาดูนะครับวิธีการนะครับ นะฮะคู่ต่อสู้ชกขวามานะครับ ขวามาปั๊บนะฮะเราป้องกันโดยย่อ นะก้าวเท้าซ้ายไปเท้าขวาไปข้างหน้าย่อเพื่อหลบหมัดนะครับแล้วเราตอบโต้โดยการยืดตัวขึ้นพร้อมกับเสยหมัดขึ้นที่บริเวณปลายคางนะครับ นี่คือยอเขาพระสุเมรนะครับ หรือถ้าเกิดเราจังหวะเรายืดขึ้นเนี่ยถ้าเราไม่เสยหมัดเนี่ยเราอาจจะต่อยหมัดตรงเข้าที่บริเวณหน้าอกหรือที่หน้าได้นะครับ ถ้าต่อเนื่องนะฮะพออย่างนี้เสร็จปั๊บเนี่ย อาจจะใช้ศอกแทรกตีเข้ามานะฮะตีเข้ามาปั๊บศอกลู่ขึ้น โต๊ะฟันลง ฟันลงได้นะครับนี่คือท่าต่อเนื่องที่จะออกมานะครับ ซึ่งยอเขาสุเมนี่มันมาจากท่าฝึก ปั้นหมัดกับมือนะฮะดูนะฮะ นี่คือการยืดย่อ ย่อยืดย่อยืดนะเพราะ ยอขาวสุเมนมันมีการย่อลงไปก่อนเพื่อหลบหมัดแล้วก็ยืดนะนี่คือย่อค้างนี่คือย่อแล้วก็นี่คือยืด นะฮะมันมาจากท่าฝึกท่านี้นะฮะครับ เราได้ชมวิธีการสาธิตการป้องกันการออกอาวุธแล้วนะครับว่าการออกอาวุธมาเนี่ยเรามีวิธีการป้องกันยังไง ท่าที่ใช้ในการป้องกันนี้เรียกว่าอะไรนะฮะ ถ้าผู้ใดสนใจนะที่จะมาเรียนนะฮะเราก็ยินดีที่จะสอนให้นะสอนฟรีนะฮะสอนที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะฮะแล้วก็ที่ศาลาประชาคมที่จังหวัดสมุทรปราการนะฮะถ้าจะมาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะติดต่อคุณไก่นะครับเบอร์ 06 520 1344นะฮะถ้าจะมาที่สมุทรปราการนะครับมาพบกับผมนะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ทำงานผมนะครับ 02 395 4969 นะครับผมชื่อจิรประวัตินะครับ แล้วเรามาดูนะฮะว่าในคราวหน้านี้จะมีวิธีการป้องกันอะไรและจะป้องกันยังไงและชื่อท่านั้นจะชื่อท่าว่าอะไรยังไงนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ